ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง AUTO SMARTPHONE ของเราอีกครั้งวันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยอย่าง Samsung Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เรียกได้ว่ามาแรงตั้งแต่ยังไม่เปิดตัวเต็มรูปแบบ เพราะเป็นรุ่นที่ต่อยอดจากความสำเร็จของ A Series ในปีที่ผ่านมาและแน่นอนว่า Samsung ได้ใส่ฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาให้ใช้งานกันอย่างเต็มที่ จนหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละคือมือถือที่คุ้มค่าที่สุดในระดับกลางปี สองพันยี่สิบหก ดีไซน์ของ Samsung Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี ต้องบอกเลยว่า Samsung ยังคงเอกลักษณ์ความเรียบหรูที่ลงตัวมากๆ ตัวเครื่องบางเฉียบน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงด้วยวัสดุที่ทนทานผิวสัมผัสด้านหลังให้ความรู้สึกพรีเมียมเหมือนจับสมาร์ทโฟนระดับเรือธง สีสันก็มีให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านสีเงินเงา หรือสีฟ้าแบบใหม่ที่ดูสดใสและแตกต่างอย่างชัดเจน หน้าจอของรุ่นนี้ก็ยังคงความประทับใจเหมือนเดิม มาพร้อมจอ Super AMOLED Plus ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วความละเอียด เอฟ เอช ดี บวกที่รองรับอัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ทำให้การเลื่อนหน้าจอหรือเล่นโซเชียลต่างๆไหลลื่นสุดๆ อีกทั้งยังมีความสว่างสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย nits ที่ช่วยให้ใช้งานกลางแจ้งได้สบายๆ ไม่ว่าจะดูวิดีโอเล่นเกม หรืออ่านบทความก็ได้ภาพที่คมชัดสีสันสดใสสมจริงตามสไตล์ของ Samsung ในส่วนของประสิทธิภาพการทำงาน Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี ใช้ชิปเซ็ต Exynos รุ่นใหม่ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร ประหยัดพลังงานและแรงเพียงพอสำหรับทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานทั่วไปการเล่นเกมกราฟิกสูง หรือการตัดต่อวิดีโอสั้นๆ ก็ทำได้อย่างไม่มีสะดุดพร้อมแรมขนาด แปด กิกะไบต์ และมีตัวเลือกสูงสุดถึง สิบสอง กิกะไบต์ รวมถึงหน่วยความจำภายใน สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ และ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ รองรับ microSD card เพิ่มเติมได้อีกจึงตอบโจทย์ผู้ที่ชอบเก็บรูปภาพวิดีโอหรือไฟล์งานเยอะๆ ได้สบายๆ กล้องก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายสำคัญของ Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี เพราะ Samsung ได้อัปเกรดกล้องหลักความละเอียด หนึ่งศูนย์แปด เอ็ม พี พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ที่ถ่ายได้คมชัดแม้ในที่แสงน้อย กล้อง ultrawide ความละเอียด สิบสอง เอ็ม พี เก็บภาพมุมกว้างได้ครบทุกมิติ และกล้องแมคโคร ห้า เอ็ม พี สำหรับถ่ายระยะใกล้ๆที่เก็บรายละเอียดได้ดีเยี่ยมส่วนกล้องหน้าให้มา สามสิบสอง เอ็ม พี ที่รองรับโหมด Beauty และ เอ ไอ ปรับโทนผิวให้ออกมาสวยเป็นธรรมชาติเหมาะมากสำหรับสายเซลฟี่หรือสายคอนเทนต์ สำหรับคอเกมและสายบันเทิงก็ไม่ต้องกังวล เพราะเครื่องนี้มาพร้อมลำโพงคู่สเตอริโอระบบ Dolby Atmos ให้เสียงดังคมชัดและมีมิติเล่นเกมหรือดูหนังคือฟินสุดๆ แถมยังมีระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้น ช่วยให้เล่นเกมต่อเนื่องได้นานโดยไม่ร้อนจนเกินไป ด้านแบตเตอรี่ Samsung Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี ให้ความจุมา ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด ดับเบิลยู และยังรองรับชาร์จไร้สาย ยี่สิบห้า ดับเบิลยู ทำให้การใช้งานตลอดวันไม่ใช่ปัญหาเลย ใช้งานหนักแค่ไหนก็อยู่ได้สบายๆ และด้วยการจัดการพลังงานที่ฉลาดจาก One ยู ไอ เวอร์ชันล่าสุดยิ่งช่วยยืดอายุการใช้งานได้ดีกว่าเดิม เรื่องซอฟต์แวร์ Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี มาพร้อม Android สิบหก ที่ครอบด้วย One ยู ไอ แปด เวอร์ชันใหม่ล่าสุดทำงานได้ลื่นไหลกว่าเดิมเพิ่มฟีเจอร์ เอ ไอ อัจฉริยะที่ช่วยในการปรับแต่งภาพ จัดการพลังงานและยังมีระบบความปลอดภัย Knox Security ที่ทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ว่า ข้อมูลส่วนตัวจะปลอดภัยอยู่เสมอ และที่สำคัญคือเรื่องราคา Samsung Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี เปิดตัวมาในราคาที่คุ้มค่าสุดๆ อยู่ในระดับกลางที่จับต้องได้ง่าย ไม่แพงเกินไปแต่ฟีเจอร์และประสิทธิภาพจัดเต็มเกินราคา เหมาะสำหรับทั้งนักเรียนนักศึกษาพนักงานออฟฟิศหรือใครก็ตามที่อยากได้มือถือสเปคแรง ใช้งานยาวๆ โดยไม่ต้องจ่ายแพงเหมือนรุ่นเรือธง สรุปแล้ว Samsung Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี ปี สองพันยี่สิบหก คือสมาร์ทโฟนที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน ทั้งดีไซน์สวยหน้าจอคมชัดกล้องถ่ายรูปสุดยอดแบตเตอรี่ทนทาน และประสิทธิภาพแรงพอตัวในราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงหากคุณกำลังมองหามือถือ ห้าจี ระดับกลางที่ให้ความคุ้มค่าเกินราคา บอกเลยว่า Galaxy A ห้าสิบเจ็ด ห้าจี คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดเด็ดขาด